เรียนเชิญทางประเภทถนนไทม์ไทรอัลเป็นลำดับ นนทศิลป์ครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ กับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับนักกีฬาทีมชาติไทยครับ โอ้เป็นนิมิตหมายพรบัตริยะหรือพี่ใหญ่อย่างท่านพันตรีหญิงจันเพ็งนนทศิลป์นี่ก็
ก็แชมป์ในสนามนี้ก็เป็นไปตามคาดค่ะ ก็ตอนนี้เข้าฝึกซ้อมเก็บตัวค่ะ เพื่อที่จะไปแข่งซีเกมใช่ไหมคะก็ร่างกายตอนนี้ก็ เริ่มดีขึ้นค่ะ แล้วก็ ตั้งเป้าไปที่ซีเกมค่ะตอนนี้ ในเร็วๆนี้พวกเราจะไปแข่งทัวร์ บี เอส เอ ค่ะ ที่เวียดนามค่ะสิบ stage แล้วก็ต่อด้วยชิงแชมป์เอเชียค่ะ ที่ คาจิกิสถานใช่ค่ะ แต่ว่าในความพร้อมร่างกายของหนูก็ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีก็คือการแข่งขัน บี วาย ซี ทัวร์ที่เวียดนามค่ะ ว่าสภาพร่างกายจะเป็นยังไง แล้วก็คู่ต่อสู้ของเราจะเป็นยังไงด้วยค่ะ อ่าจริงๆแล้วเป้าหมายของหนูคือ อยากให้อยากพาน้องๆไปแข่งขันค่ะ แล้วก็ อยากไปสอนน้องๆด้วย แล้วก็ ในในในเป้าหมายของหนูก็คือ อยากให้น้องๆเรียนรู้การแข่งขันที่ บี วาย ซี ทัวร์ค่ะ แล้วก็เราก็จะเป็นคนคอยแบบ บอกคอยชี้ทางให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้คนไทยทุกคนนะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้พวกเราพวกน้องๆในทีม เพราะว่าครั้งนี้หนูก็เป็นพี่ใหญ่สุดที่จะไปที่นู่น แล้วก็ติดตามเชียร์พวกเราด้วยค่ะ สิบ วันนี้ค่ะ
ภาพรวมสนามแรกเนี่ยจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ในประเภทถนนแล้วก็ ประเภทเสือภูเขาเนี่ยก็กระแสตอบรับดีนะครับ วันแรกนี่ Time Trial เนี่ยนักกีฬา ประมาณสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าคันปล่อยทีละคนนะฮะ ตั้งแต่รุ่นยุวชนเยาวชน ส่วน สถิติต่างๆที่ยอดที่ผมได้ดูเนี่ย cross country พรุ่งนี้จะแข่งแล้วเนี่ยสองร้อยกว่า แล้วก็ยังมี downhill ก็สี่สิบสี่คันก็ถือว่าเยอะ แล้วก็มีนักกีฬาหน้าใหม่เกิดขึ้นมาสนามนี้เราจะเอา นักกีฬา คัดเลือกไปเวียดนามนะฮะผู้หญิงอ่ะจะเอาไปเวียดนาม ส่วนผู้ชายก็จะเอาเยาวชน นะครับเอาเยาวชนไปแข่งที่กีคิดฐาน นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สนามนี้นะครับแล้วก็สนามหน้าที่ จังหวัดศรีสะเกษ ก็จะเห็นได้ว่าเราได้พัฒนาไปเยอะ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยนักกีฬาเราแข่ง ซี วัน เนี่ย กระโดด ลำดับขึ้นไปเยอะนะครับ เจ้าฟ้าก็ไปอยู่อันดับที่ยี่สิบ โกเม่ก็ไปอยู่อันดับที่สี่สิบกว่า ก็ถือว่าเป็นการ เก็บคะแนนสะสมในประเทศ เพราะว่าในประเทศในรอบประเทศเราเนี่ย ไม่มีใครจัดได้เลยมีเราจัดได้งั้นกำลังจะรอ มันยังเหลืออีกสามสนามเนี่ยก็กำลังจะบรรจุ ซี วัน เข้าไปอีก แต้มประเทศหรือแต้มบุคคลมันจะได้เพิ่มขึ้นคะแนนสะสมที่จะไป ที่ปารีสก็คือโอลิมปิกที่ปารีส ก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังประมาทไม่ได้ มีแข่งที่ไหนก็ต้องส่งนักกีฬาไปครับ